เป็นแกะสลักลายมังกรนะคะ นี่เลยสีเขียวเหนียวซับอีกวงนะคะ ลูกค้า เนื้อหยกด้านในเนี่ยเห็นได้ชัดแจ๋วเลยนะลูกค้าขาวงนี้นะนี่เลย เห็นเนื้อหยกได้ชัดแจ๋วเลยนะลูกค้า เนื้อหยกเนี่ยสีสวยใสมากเลยนะคะ วงนี้นะลูกค้าขา เป็นลายมังกรแกะสลักนะคะ งานแกะเนี่ยลูกค้าประณีตมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขา ร้านของแม่ค้านะมีแกะ สลักหลายแบบนะคะ ลูกค้าแม่ค้านะนี่เลย งานแกะทุกวงนะคะ ทุกลายนะรับรองว่างานประณีตสวยงามแน่นอนค่ะ อย่างวงนี้เป็นแกะสลักลายมังกรนะคะ ลูกค้าขา เรียกโชคเรียกทรัพย์นะคะ โชคดีมีโชครับโชคลาภนะคะ ลูกค้าขาจะช่วยส่งเสริมในด้านธุรกิจการงานอย่างดีเลยนะคะ ลายแกะสลักมังกรวงนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ไซส์แหวนหรือว่าไซส์นิ้วจะอยู่ที่ไซส์66นะคะ วงนี้จะอยู่ในตะกร้าที่ 5 หมายเลขการสั่งซื้อหมายเลข 2 นะคะ ตะกร้าที่ 5 หมายเลข 2 วงนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะวงนี้นะ